โอเค อันนี้ไปเมืองนนท์นี่นนทบุรีนะครับผม อันนี้จริงๆเป็น Dream EXCEL นะ แต่คนที่ใช้ Wave ร้อยหรือร้อยสิบเนี่ยดูได้นะครับ เพราะว่า guideline ของเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของจะทำให้ตามตามตามสเปคของแต่ละรุ่นนะ มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะ ไม่เล็กน้อยหลายอย่างเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุยกันเลย ถ้าเป็นคาบูร้อยยี่ห้าเดิมๆเลย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันเล็กไปแล้วสำหรับห้าสามชักสามนะ อ่า มันเล็กไปแล้วนะครับ แต่ถ้าชอบหมูหมกก็เอาคาบูร้อยยี่ห้าก็ได้ แล้วไปคว้านปากเพิ่มให้ได้ประมาณ อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับผมยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่น้องคนนี้เขาก็ทีแรกเขาก็สั่งแค่เสื้อลูกแคมเองแล้วมาเติมฝาเรื่อยเติมนู่นนี่นั่นเติมของไปเรื่อย อันนี้ก็คือตามสไตล์ที่พี่แนะนำเลยว่าบางอย่างเราบอกของไปหลายๆอย่างมันรวมกันแล้วมันเยอะ ถ้าลงงบไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะเราก็สั่งของเฉพาะที่จำเป็นไปก่อนนะครับ สั่งของสั่งของสั่งของหลายๆคนตอนนี้ลูกค้าพี่หลายๆคนทำแบบนั้นหมดเลยนะอ่าชุดเต็มระบบเท่าไหร่พี่อ่าแล้วถ้าราคาของผมเอาแคมเอาสปริงวาลก่อนเอานู่นนี่นั่นก่อนเท่าไหร่พี่โอ้ผมไว้ผมซื้อก่อน แล้วก็เก็บของไว้รวบรวมของไว้ ยาวไปเลยก็ได้ แล้วก็ไส้ท่อเนี่ยสามสิบนะครับผมนะครับยี่สิบเก้าสามสิบได้นะครับออก